ตอนนี้เราก็มาฮอดวัดพระบาทโพนสันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระธาตุซึ่งว่ามีความโดดเด่นเนาะพระธาตุโพนสันนี่เนาะครูบาขึ้นไปนั่งเนาะแล้วก็เทศน์หรือว่าอาจอาจจะนั่งอยู่โซนทางนั้น เบิ่งไปนี่แบบอายุน่าจะแบบบ่ฮอดร้อยก็ยังเหลืออีกน้อยหนึ่ง นี่ตัวนี้จะเป็นฮอยพระบาทเด้อทุกคนฮอย
บ่ฮักบ่สนบ่แคร์บ่ได้ใส่ใจแค่คนใจร้ายบ่ฮักกันจริงมาทิ้งมาป้าหลอกลวงแล้วก็หายไปอย่าไปสนอย่าไปแคร์อย่าไปใส่ใจยกแก้วมาฉลองดีใจ Nobody ใครตะโกนในดังๆกูยังไม่ตาย
กราบสบายดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็พบกับซาตีเนาะจากช่อง The Hero Lao ก็ตามอันที่เขาเว้าในคลิปก่อนๆเนาะทุกคนว่าเราจะมาแวะวัดพระบาทโพนสันนั่นเองเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดวัดพระบาทโพนสันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ซึ่งวัดนี้ก็จะมีเด่นๆก็คือมีพระธาตุเจดีย์แล้วก็มีฮอยพระบาทเนาะที่อันเด่นๆเลยในวัดหั้นนะแล้วถ้าผู้ใดที่ว่ามาอันแขวงบริคำไซถ้าได้ผ่านทางนี้เพิ่นก็จะได้มากราบไหว้เนาะแล้วก็ อ่าถือว่าเป็นวัดหนึ่งที่โด่งดังที่สุดเนาะในอันแขวงบริคำไซเลยนะ อ่าพอดีมื้อนี้มาฮอดก็คือคือที่เห็นแหละทุกคนก่อนคลิปหน้าที่ว่า อ่าคลิปก่อนๆเนาะที่ผ่านมาที่ว่าไปวัดใดก็มีฝนตกนะวัดนี้ก็คือกันพอแต่ขี่รถมาฮอดเนาะกำลังว่าสิเปิดกล้องก็ฝนก็พอดีลง แต่ว่าเฮานั่งลิ้นประมาณห้านาทีสิบนาทีเนี่ยมันก็เริ่มห่วยแล้วก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนฟ้ามืดฟ้าครึ้ม ฟ้ามืดฟ้าครึ้มครึ้มจังซี่เนาะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเบิ่งเด้อว่าฮอยพระบาทแล้วก็มีอันพระธาตุเนาะเป็นแบบใดเนาะ นี่เลยทุกคนนี่จะเป็นประตูทางเข้าเนาะเขียนว่าวัดพระบาทโพนสันเนาะสร้างเมื่อปีพศ อ่านบอกเนาะทุกคนมันเป็นอ่าโตหนังสือลาวนะพศอหยังอ่านบ่ได้ อ่าผ่านประตูทางเข้าเนาะนี่ก็จะมาเห็นธาตุเนาะ พระธาตุซึ่งว่ามีความโดดเด่นเนาะพระธาตุอ่าโพนสันนี่เนาะ นี่แหละทุกคนพระธาตุโพนสันเด้อมีความสูงนี่โอ้ น่าจะไกลร้อยเมตร สูงแฮง นี่หลังจากที่เราเข้ามาเราก็จะมาเห็นอ่า บอนที่เพิ่นจะขายเครื่องเกี่ยวกับอันบูชาพระเนาะจะเป็นอันดอกไม้หรือธูปเทียนเนี่ยต่างๆ ที่เราสามารถเข้ามาแล้วก็เราจะบูชาเอาเพื่อไปถวายอ่าถวายหรือว่าเอาไปอัน บูชาพระเนาะที่อยู่ทางใน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของวัด อ่าพระบาทโพนสันเนาะที่ว่าเข้ามา เขาเข้ามาปุ๊บเนาะเราจะมาเห็นน่ะก็คืออ่าความโดดเด่นของวัดพระบาทโพนสันก็คือ ยังจะมีสิมเก่าเนาะทุกคน สิมเก่านี่แบบงามหลายที่ว่าอ่าสร้างโดยแปลนเกตตัวนี้นี่อายุนี่น่าจะ เกินร้อยปีไปแล้วแหละว่า เพราะว่าอัน อ่า สถาปัตยกรรมที่ว่าสร้างวัดแล้วมีอันเฮ็ดแบบมุงแผ่นเกล็ด แล้วอันทางเทิงยังเป็นไม้เนาะนี่นะ มัน มันค่อนข้างว่าหลายสิบปีเนาะ สถา เป็น อ่า สถาปัตยกรรมแบบเก่าอะนะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบใหม่นี่จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ จะเป็นประมาณนี้ทุกคน แล้ว อ่า ตัวนี้นี่มันจะเป็นสิมเก่าเนาะ ทางนั้น ทางด้านนั้นเนาะจะเป็นสิมของวัดพระบาทโพนสัน แล้ว อ่า อ่า สิมใหญ่ๆหั่นเนาะ มันบ่แม่นสิมเด้อทุกคนตัวนั้นหั่น อ่า ตัว ตัวที่เป็นหลังใหญ่ๆแม่นเพิ่นสร้างเพื่อกวมเอาอันฮอยพระบาทเท่านั้นเนาะ เพิ่นว่ามันจะบ่แม่นสิม แต่ว่าสิม อ่า แท้ๆแม่นจะเป็น อ่า สิมตัวนี้ อือหือ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า คล้ายๆอันศาลาที่ถ้ามีงานบุญงานหยังเนาะ เพิ่นก็จะมานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะ อยู่อันบริเวณนี้นี่ เป็นอหย่างที่ อ่า อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนเลยแบบเย็นน่ะนะ มานั่งปุ๊บก็รู้สึกได้ถึงความแบบสุขกายสบายใจแบบ อากาศเป็นเป็นเย็นๆสบายๆเนาะ อยู่ในนะ อยู่ในอันตัวนี้นี่ มันเป็นความรู้สึกที่บรรยายบ่ได้เนาะทุกคน ถ้าหากว่าฮอด อ่า มื้อเนาะที่ อ่า มาปฏิบัติธรรมแท้ๆนะ เพิ่นทำความสะอาดดีๆเนาะ แล้วก็จะมีอันครูบา ครูบาขึ้นไปนั่งเนาะ แล้วก็เทศน์ หรือว่าอาจ อาจจะนั่งอยู่โซนทางนั้นเนาะ แล้วก็เทศน์ให้ฟังนี่ จะเป็นบรรยากาศที่แบบเย็นใจสุขใจหลายอยู่ในนี้ อืม เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งสิมเนาะ นี่ก็จะเป็นสิมหลักๆเลยทุกคน สิมหลักๆของวัดพระบาทโพนสันเลยตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น อ่า สิม แล้วก็จะเป็นบอนนี่เนาะ เบิ่ง อ่า สถาปัตยกรรมเก่าเลยทุกคน เฮาเบิ่งจากนี่แหละ อายุของวัดนะว่าจักปีนะ นี่ สิมตัวนี้นี่ก็คือจะน่าจะบ่ได้ใช้แล้วทุกคน เพราะว่าเก่าแฮง เบิ่งไปนี่แบบอายุน่าจะแบบ <laughs> ถ้าบ่ฮอดร้อยก็ยังเหลืออีกน้อยหนึ่งนี่แหละ เพราะว่าเราเบิ่ง อ่า ตึกนี่คือเก่าหลายเนาะ สถาปัตยกรรมที่เว้าไปเนาะ มุงแป้นเกล็ด เอาไม้เฮ็ดอิหยังนะ นี่น่าจะเป็นแบบอันกุฏิเก่าของจั่วน้อยหรือว่าหยังต่างๆ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดกุฏิใหม่เนาะ อยู่ทางด้านหลังหั้นก็คือว่างามหลาย นี่จะเป็นทางด้านหน้าของสิม แล้ว อ่า ตัวนี้เนาะ ที่เห็นใหญ่ๆเนาะ จะเป็นอันเพิ่นสร้างกวมฮอยพระบาท เดี๋ยวจักหน่อยจะพาเข้าไปเบิ่งทางในเลย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอันรูปปั้นของครูบาก่อนเนาะแล้วจังนั้นเราจะกลับเข้ามาเบิ่งอันที่พระบาทโพนสันนี่เนาะว่าห้อยพระบาทที่อยู่ทางในสิมใหญ่ๆนี่เป็นแบบใดอ่าทางด้านในนี่เนาะทุกคนทางด้านในนี่ก็จะเป็นอ่ารูปปั้นเนาะรูปปั้นของครูบาที่อันเพิ่นประจำอยู่วัดนี่น่าจะเป็นอันรูปปั้นของครูบาแต่ละรุ่นเนาะแต่ว่ามันมีอ่าแก้วกันอยู่ถ้าแบบเข้ามาเบิ่งข้างหน้านี่จะเห็นอันแบบอันมันก็จะใสๆเนาะเราจะเบิ่งเห็นอยู่แต่ว่าถ้าเราอันส่องกล้องเข้าไปนะมันมีแก้วแล้วแก้วมันมัวนะก็อาจจะบ่ค่อยเห็นปานใดเด้อนี่ก็จะเก็บมาฝากประมาณนี้ทุกคนนี่จะเป็นอันรูปรูปปั้นรูปปั้นเหมือนเนาะของครูบาแต่ละองค์เนาะสาธุเดี๋ยวจังนั้นเราจะเข้าไปเบิ่งในเดี๋ยวเดี๋ยวจังนั้นเราจะเข้าไปเบิ่งทางในเด้อทุกคนเข้าไปเบิ่งอันพระบาทโพนสันแล้วก็อ่านี่พระธาตุโพนสันด้วยกัน <laughs> อีกจังหน่อยเนาะเราจะเข้าไปเบิ่งอันพระบาทโพนสันแล้วก็อ่าพระธาตุโพนสันนี่เนาะแต่ก่อนที่เราจะเข้าก็คือเราจะต้องได้ไปซื้ออ่าดอกไม้เพื่อไปบูชาก่อนเดี๋ยวเราจะไปขอซื้อดอกไม้นำเพิ่นก่อนเนาะเราจะเห็นอันโปสเตอร์อยู่ทางในฮะเพิ่นกำลังอันปลุกเสกพระเด้อทุกคนจะเป็นอันพ่อแม่เฒ่าจะเป็นเหรียญพ่อแม่เฒ่ารุ่นสร้างบารมีแต่ตอนนี้นี่เหรียญยังบ่ทันออกเทื่อเนาะเราก็บ่สามารถบูชาได้เทื่อดอกไม้นี่ขายเท่าใดเอ่ย
ดอกไม้อันหนึ่งห้าพัน
บูชาบ่
ดอกไม้บูชาน่ะ
ดอกไม้บูชาอันหนึ่งห้าพัน
บูชาเท่าใดบ่ขายเท่าใด
อ๋อ อ๋อบูชาเท่าใด
เออ
อันนึงเท่าใดบ่ได้
ใส่คำบอกให้มันถูกอยู่
อ๋อต้องถามว่าดอกไม้นี้บูชาเท่าใดอ๋อเนาะเพิ่นเคยเป็นนักบินมาก่อนเนาะสมหมายเพิ่นจะฮู้คำเว้าในอันในการใช้เนาะนี่เลยอันนี้เนี่ยเป็นพระธาตุโพนสันทุกคนอันนั้นสมหมายฮู้บ่ว่าเป็นหยังเพิ่นจึงเฮ็ดกำแพงในกำแพงนี่เนาะทุกคนวัดนี่เนาะจะมีกำแพงอยู่นอกแล้วแล้วมาฮอดนี่ปุ๊บก็จะเห็นกำแพงอยู่ในวัดอีกเทื่อนึง
เอ้าอันนี้เป็นอันขอบเขตของพระธาตุเด้
แค่นั้น
ขอบเขตของพระธาตุแม่น
เมื่อกี้นี้ถามอันเอื้อยเพิ่นเพิ่นบอกว่าตัวนี้ก็คือสมัยเว้าเนาะว่าเป็นอันขอบเขตของพระธาตุขอบเขตของอ่าสิมสิมที่อันปกพระบาทแหละเนาะแล้ว
อ่ามันเป็นขอบเขตของวัด
ผู้หญิงหรือว่าอันอย่างที่ว่าแต่งกายที่ว่าค่อนข้างที่บ่สุภาพที่นุ่งโส้งหรือว่าอย่างมานะ
แม่น แม่นบ่สามารถ
เพิ่นจะบ่ให้เข้าไปทางในอ่ากำแพงตัวนี้นี่แม่นกำแพงที่อ่ากั้นไว้เพื่อบ่ให้อันคนที่แต่งตัวบ่สุภาพเข้าไปเนาะก็คือมาฮอดปุ๊บถ้าอันบูชาหรือว่าหยังก็สามารถย่างเลาะอยู่เดินนี่ได้สามารถอ่าเยี่ยมชมหรือว่าอ่าเบิ่งต่างๆได้อยู่แค่ทางนอกเนาะแล้วถ้าผู้หญิงที่นุ่งซิ่นที่อ่าสุภาพแล้วเพิ่นจึงจะอนุญาตเข้าไปในอัน องค์อ่าเข้าไปในอันวัดนี้เพื่อไปบูชาฮอยพระบาทเนี่ยต่างๆ
เข้าไปในพระธาตุ
แล้วก็มาเบิ่งพระธาตุแบบไกลๆเนาะนี่
เข้าไปวัดเนี่ยได้ เข้ามาในพระธาตุนี่บ่ได้
นี่พระธาตุนี่คิดว่าความสูงเท่าใดไหม
ฮะ
ความสูงของพระธาตุ
เศร้าไปแมตนี่ติ
ว้าบ่แม่นฮอดร้อยเมตรพู้นนะ
บ่เศร้าไป
นี่ขึ้นไปนี่นี่ก็ฮอดสิบเมตรแล้วติบ่นี่สั้นทำอิฐนี่
เศร้าไปแมตก็ปลายไม้ก็ไปสิบเมตร
นี่เนาะ นี่
เศร้าสี่เมตรพระธาตุหลวงยังสามสิบ
ความสูงเนาะทุกคนนี่จะเป็นพระธาตุแบบพระธาตุโพน
ประมาณเศร้าสี่เศร้าห้าเมตร
อันนี้นี่ก็เอิ้นว่าพระธาตุโพนสันเลยเนาะ
นั่นแหละ
พระธาตุโพนสันแล้วก็มีฮอยอัน
พระบาท
อ่าฮอยพระบาทอยู่ในนี้ตัวนี้นี่เป็นอ่าเบิ่งเบิ่งซิมอ่าที่ว่าเพิ่นสร้างกวมนี่จะใหญ่กว่าซิมหลักอีกเพราะซิมหลักหันแม่นอันเฮาแม่นเพิ่นสร้างเนาะบ่แม่นเฮาซิมหลักนี่แม่นเพิ่นสร้างมาแต่เก่านะจะเป็นซิมที่ขนาดที่บ่ค่อยใหญ่ปานใดแล้วหลังจากนั้นเพิ่นเพิ่นพัฒนาก็คือมาเฮ็ดอันกวมฮอยพระบาทนี่ก็เลยมันเป็นยุคใหม่เด้เนาะยุคที่ว่ามีปัจจัยหยังเพิ่มขึ้นก็เลยอันเฮ็ดให้อันตึกตัวนี้จะใหญ่กว่าซิมหลัก <laughs> เอ้าแต่แต่เก่าอันนี้เอิ้นว่าซิมบ่หรือว่าเอิ้นว่าแนวใด
สิม ฮะ
ที่ว่าสร้างกวมอันฮอยพระบาทนี่ต้องเอิ้นว่าแนวใดเพราะว่ามันบ่แม่นซิมเด้เพิ่นเพิ่นว่าบ่แม่นซิมเป็นแค่อันจุดหนึ่งที่อันสร้างกวมฮอยพระบาทซื่อ
บ่แม่นสิ สร้างที่ว่า
ๆนั่นแหละเฮาก็มันเป็นคำศัพท์ที่อันทางทางวัดจั่งใดวะทางธรรมธรรมะทางอิหยังเพิ่นเอิ้นเนาะเฮาก็บ่แน่ใจว่าคำศัพท์สิเอิ้นว่าใด
สิมน่ะแบบนี้แบบสิม
เนาะ
ถูกสิม
สิมแม่นบ่อนที่เฮาอั่นไปมีพระองค์ใหญ่แม่นบ่อนที่เฮาเข้าไปอั่น
อันนี้คันสิเทียบกับพิพิธภัณฑ์นั่นแหละตอนนี้
อัน คล้ายๆพิพิธภัณฑ์แต่ว่าอยู่วัดนั้นนี่เขาสิเอิ้นว่าใด
สิเทียบ อ่า มันก็คล้ายคือพิพิธภัณฑ์คืออั่นอยู่ธาตุอิงฮังอะเดะ
เนาะ
มันก็มันมีอันน่ะกวมคือกันอยู่ในในธาตุ
อันนั้นหั้นพระธาตุอิงฮังแม่นกวมอันนั้นเนาะ
เออแต่ว่าเขาเอิ้นในในนั่นเป็นพิพิธภัณฑ์ก็คือสิ่งเก็บสิ่งเก่าๆคือมันมีนี่แหละเป็นห้อยพระบาทห้อย
แต่อันนี้กวม อืม นี่อันป้ายหั้นบ่มันมีข้อมูลว่ะลองอ่านดูว่ะ
เป็นคาถาคาถาบูชาของพระธาตุ
ป้ายน่ะ โอ้เป็นคาถาบูชานี่ทุกคนจะมีอ่าเป็นโอ้
ก็เกิด
กดบ่ได้นี่เนาะจะเป็นคาถาเนาะทุกคนที่ว่าผู้ใดมาก็สามารถที่จะมานั่งแล้วก็อ่าท่องคาถานี้เนาะเป็นคาถาบูชาแต่ว่าอันเฮาเฮาแม่นเฮาจะไปอัน
ไปอันนั้นก็
บูชาอันฮอยพระบาทเนาะงามหลายทุกคนพระบาทเหรียญอันพ่อแม่เผาอันเพิ่นก็เอาอันพระธาตุตัวนี้ทุกคนเหรียญพ่อแม่เผาก็เอาอันพระธาตุตัวนี้เลยที่ว่าใส่ทั้งหลังอ่าเหรียญเหรียญอันพ่อแม่เผา ตะกี้นี้เนาะได้ถามเกี่ยวกับการอันที่ว่าเพิ่นสร้างเหรียญน่ะนะว่าพ่อแม่เผาแม่นหยังอิหยังนะแล้วอันชื่อแท้ๆของพระที่อยู่ในเหรียญพ่อแม่เผาแม่นหยัง <laughs> ทำอิดก็งงเนาะว่าพ่อแม่เผานึกว่าเป็นคำเดียวกันนึกว่าแบบศัพท์เดียวนะแต่ที่จริงบ่แม่นอ่าคำว่าพ่อคนที่อันองค์พระเนาะที่เราจะเอิ้นว่าเป็นพ่อแม่เผาได้หรืออันหรือว่าหยังนะขึ้นต้นด้วยคำว่าพ่อแม่มันเหนือกว่านั่นหั้นเนาะเป็นพระที่แบบน้อยๆบวชตั้งแต่น้อยอะนะแล้วก็บวชตั้งแต่น้อยๆแล้วก็บวชจนฮอดอายุประมาณแปดสิบซี้นะแบบจะบวชไปตลอดชีวิตหั้นแหละโดยที่บ่มีการแต่งงานบ่มีการอั่นสึกออกไปซี้นะเพิ่นจะเอิ้นว่าอ่าขึ้นต้นด้วยคำว่าพ่อแม่เนาะก็คือสมมุติว่าถ้าสตรีบวชตั้งแต่น้อยแล้วก็บวชฮอดอายุแปดสิบปีแล้วก็จนอันที่แบบนั่นหั้นนะเพิ่นจะเอิ้นว่าพ่อแม่พ่อแม่สาตีซี้นะแต่เพิ่นแต่ว่าอั่นพระที่เพิ่นสร้างว่าพ่อแม่เผาก็คือครูบาเพิ่นชื่อว่าเผาแล้วแต่ว่าเพิ่นบวชแต่น้อยก็เลยอ่าตั้งชื่อเหรียญว่าพ่อแม่เผารุ่นสร้างบารมีเนาะตอนนี้นี่แม่นเพิ่นสามารถอ่านเพิ่นกำลังเปิดจองเนาะเปิดจองเหรียญแล้วก็อ่าเงินหยังก็ได้มาแล้วหลังอยู่ในขั้นตอนที่ว่าไปปั๊มไปปั๊มเหรียญแล้วก็จึงมาเฮ็ดพิธีอีกเทื่อหนึ่งแล้วจึงแจกให้กับอันอ่าคนที่มีอันสัตคนที่มีใจศรัทธาแล้วก็อยากได้เหรียญหั้นเนาะเหรียญอันของวัดพระบาทโพนสันนี่เป็นเหรียญหนึ่งที่ได้รับความนิยมเซียนพระที่ดังๆคืออั่นมีมีเซียนพระคนหนึ่งเนาะที่อยู่ศรีไคเพิ่นบอกว่าแต่เก่าหั้นนะวัดพระบาทโพนสันก็คือสร้างพระเนาะแต่ว่าแต่เก่ามันบ่มีอั่นเครื่องปั๊มบ่มีเครื่องหยังเดะเพราะฉะนั้นทุกอย่างคือจะสร้างด้วยมือโดยการหล่อแล้วก็อ่าองค์พระบางอันก็ต้องได้เอาอั่นเอามีดเอาอันหยังมากรีดๆหั้นนะซึ่งว่ารุ่นนั้นหั้นแม่นเกือบจะบ่มีแล้วยังเหลือแค่ประมาณองค์หนึ่งหรือสององค์แล้วอันเพิ่นเคยถามเนาะอ๋ออ้ายจื่อละคิดออกแล้วอ้ายเท่งสีไคเนาะเพิ่นมีอั่นโทรภาพลาวสตาร์น่ะเพิ่นไปอั่นเคยสัมภาษณ์นะแล้วเพิ่นนั่นได้อธิบายก็คือราคาของพระองค์นั้นหั้นเกือบว่าเอารถ Fortuner มาแลกได้คันหนึ่งว่าซั่นก็ถือว่าเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่ว่าได้รับความนิยมแล้วก็ราคาที่สูงหลายตัวนั้นหั้นออกมาจากวัดตัวนี้แหละทุกคนวัดพระบาทโพนสันเนาะแล้วเราก็มาฮอดหน้าอ่าพิพิธภัณฑ์ที่ว่าอ่าเพิ่นสร้างกวมฮอยพระบาทเนาะเดี๋ยวจะพาเข้าไปทางในเด้อทุกคนเด้อปลดเกิบแป๊บหนึ่งนี่โอ้โอ้เข้ามาทางในมีพระหลายขนาดทุกคนแต่ว่าบ่มีอั่นครูบาประจำมื้อนี้มื้อนี้บ่มีครูบาประจำเนาะเสียงเป็นก้องๆหน่อยหนึ่งเด้อทุกคนนี่เข้ามาทางด้านในอยู่ในพิพิธภัณฑ์นี่ก็คือจะมีพระที่เพิ่นอั่นเก็บไว้นี่หลายร้อยองค์เนาะทุกคนนี่ยาวไปเลย จะเป็นพระอยู่ทางในนี่แบบหลายร้อยองค์เลย แล้วก็จะมีอ่ารูปครูบา แต่ว่าเพิ่นบ่เขียนชื่อใส่เนาะ ก็เลยบ่ฮู้ว่าแม่นครูบาหยังเนาะ ทางในโบสถ์ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน งามหลาย รูปแต้มแต่ละอันนี่แบบชัดเจน แล้วก็สีที่เพิ่นแต้มนั่นนะ จะออกสีจะเด่นและจะงาม หลังจากที่เรามาฮอดก็คือนี่เนาะ จะเป็นอ่าฮอยพระบาทเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆเด้อทุกคน นี่เลย เพิ่นก็จะเฮ็ดอ่ากรงเหล็กเนาะ กั้นไว้เพื่อบ่ให้อันคนเข้าไปอันทางด้านในหรือว่าไปรบกวนอันฮอยพระบาท ตัวนี้เพิ่นจะสร้างอ่าปูนเทเพื่อกั้นไว้แล้วนะทุกคน นี่ตัวนี้จะเป็นฮอยพระบาทเด้อทุกคน ฮอยพระบาทแห่งวัดพระบาทโพนสันเนี่ย แล้วก็คือเก่าเนาะทุกคนที่เพิ่นจะมีอันคำในการที่ว่าขอพรจะเป็นอ่าคาถาไหว้พระบาทโพนสันเนาะ ก็จะต้องกล่าวอ่าตัวนี้นี่สามเทื่ออย่างนั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตไหว้พระบาทโพนสันก่อนเด้อทุกคน แล้วเป็นจั่งใดเราจึงสิไปถ่ายทางนอกต่ออีก
ได้
อ๋อเดี๋ยว
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะ ธัมมสารถีสัทธาเทวมนุส สานังพุทโธภะคะวาสาคาโต
อ่านี่เนาะก็จะเป็นผู้ที่เพิ่นมาปฏิบัติธรรมเนาะแล้วเพิ่นกำลัง สวดมนต์แล้วก็ย่างอ้อมพระธาตุอยู่เนาะทุกคน อ่าเป็นหยังจึงต้องย่างอ้อมพระธาตุก็คือน่าจะเป็นแบบคล้ายๆกัน อ่าย่างจงกรมนั่นแหละเพื่อรักอ่ารักษาสมาธิแล้วก็ สวดมนต์ย่างอ้อมพระธาตุอ่าไปพร้อมเลยเนาะทุกคน อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของทริปนี้เนาะ
อือฮึ
อ่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของทริปนี้แล้วเด้อทุกคนทริปที่เรามา Borlikhamxay เนาะก็จะมาปิดคลิปแบบอันวิวงามๆทางหลังเลยเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าเบิ่งอ่าคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพราะว่าเมื่อกี้นี่อ่าขอพรเพื่อทุกคนเลยที่อ่าทุกคนที่อ่ามาคอมเมนต์เนาะกดไลค์กดแชร์อย่างเงี้ยเนาะขอพรเพื่อทุกคนแล้วสำหรับผู้ชมของอ่าของช่อง The Hero Lao
ส่อง ฮีโร่ลาว
ทุกทุกท่านเนาะแม่นขอพรเพื่อหมดทุกคนเลยเมื่อกี้นี้ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง The Hero Lao แหน่เด้
กดติดตามพร้อมเด้อ
อ กดติดตามนำเด้อมื้อนี้ก็ซาตี้กับสมหมายเนาะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย